เอาล่ะไหนดูภารกิจต่อไปของเราหน่อยสิให้เรากินปลา อะไรมันเหมือนจะให้เรากินปลาดุก10ตัวนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ที่โซน่ามันช่วยทำอะไรเดี๋ยว ซัดก่อน อ๋อเป็นสแกนนะเหมือนเดี๋ยวช่วยเราสแกนอ่ะ แล้วข้างหน้าเหมือนจะเป็นฝูงปลาดุกหรือเปล่า เอ้ามีลูกกรงด้วยเหรอ เอาล่ะเจอปลาดุกข้างหน้า10ตัวเบื้องต้น QE อ๋อกด Q Q กับ E ก็ได้เหมือนกดเมาส์เหมือนกันโอเคเข้าใจละ ว้ายไอ้เค ชิบหายแล้ว คุณมันมี alligator ด้วย ชิปแล้วมันตามกูมา โอเคโอเคโอเคอย่านะอย่านะอย่านะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย เราต้องเรื่อยๆเนี่ย โอเคมึงก็ไปไกลๆสิ แล้วนั่นตัวนั้นหลงฝูงตัวนั้น เฮ้ยเสียงอะไรอะ เราต้องใจเย็นๆนะ ว้าวมันมาแล้วเชี่ย แต่ว่ามันว่ายไม่ทันเรา เฮ้ยรีบกินแล้วก็รีบไปเพื่อน มาแล้วมาแล้ว เยี่ยมมันกู ใครบอกมันว่ายไม่ไหววะ
มันว่ายไม่ทันเรา
มันก็แค่แบบว่าออกมาจากเขตตรงนั้นไม่ได้อะมันจะโดน เฮ้ยว้าย เสียงอะไร อ๋อมันให้ขยับเมาส์ด้วยวะ เพราะว่าลูกเล่นเยอะพราวๆ เออปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้อะ โอ้โหได้5ตัวแล้ว ขออนุญาต แย่งพื้นที่เลยแล้วกันนะเจ้าจระเข้ วิชิบหายแล้ว ทางตันไหมเนี่ย เข้มกัดกูแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง เจ็ดแล้วไปแล้ว ตามกูมาไหมตามกูมาด้วย รอก่อนนะรอก่อนนะให้กูได้เจริญเติบโตเดี๋ยวกูจะมาล้างแค้นมึงแน่ไอ้เข้ เดี๋ยวปลาดุกกูอยู่ไหน ปล่อยแค่ตัวเดียว งำเฮ้ย
The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the alligator.
โอเค เอาวะกูโตกูเจริญเติบโต แล้ว มาตามกูมาอยู่มาตามกูมา อยู่ อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง มาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะมึงเวล8ใช่ไหมตอนนี้กูเวล2เดี๋ยวเราเจอกัน เพจก่อน แท็กเอาไว้ อ๋อโหยมันจะอยู่ตรงนั้นนะ ให้ตายสิ ไกลไหมนะ100กว่าเมตรนะ อ๋อตรงนั้นเหมือนจะมีนะ ตัวอะไรมาอีกแล้วน่ะ ฮะตามกูมาใหญ่เลย มาให้เรา ให้เราสู้นะ มาดิ คอมอนดูด เราต้องสู้กับตัวใหญ่อ่ะ มาสิไอ้มันคือปลาเขาเหรอวะ ฮะ โฉบโฉบ โฉบเฉียวโฉบเฉียว ข้ามรุ่นไปหน่อยแต่ก็น่าจะสู้ไหว ว้าว นี่ไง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 มาดิ ถึงจะข้ามรุ่นบอกเลยว่าผมอ่ะ ขอเสียงโซน่าไปหนึ่งที อุ้ยมันกัดแรงจัด เดี๋ยวเผลอไปโดนมันกัดอ๋อมันฉก แย่แล้วแย่ แล้ว
Even half dead,
แย่ของจริง แล้ว
the shark is still a potent menace to any and all living things.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนขอหมุนก่อน เลยหมุนก่อนเลย เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วไม่ดีแล้วถอยละถอยเจอกัน ชิบหายแล้วพอเลิกกันเลิกกันเลิกกันก่อนเลิกกันก่อน ใจเย็นใจเย็นค่อยๆจาค่อยๆจา หือโฉบถ้ามึงไม่ปล่อยกูกูก็ไม่ปล่อยมึง เฮ้ย อีกหน่อยเดียวเองให้ตายเถอะ เราจะต้องไปแก้แค้นมันแน่นอน เดี๋ยวมันมาแล้วเหรอ บ้านอ่ะ ลูกน้องมึงเหรอ หัวหน้ามันมาแล้วอ่ะ เฮ้ยเราพอรู้สูตรแล้ว มาคอมอนดูด โดนแล้ววะโดนแล้วหนึ่งทีกูเนี่ยโดนมาแล้วหนึ่งที โอเคได้อยู่ เฮ้อโดนมันโดนหลายทีมันโดนหลายที ลอยหลังมันลอยหลังมัน นัวเลยจ้านัวใส่นัว เฮ้ยเอาดิ ฉกมัน มันไปไหนแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่งหลบ หลบบอ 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 หลบบอหลบบองำงำงำ
Is a freshwater fish commonly found throughout the Great Lakes region, so I have no idea what it's doing here.
โอ้ยมี เศษเนื้อด้วย วะ อร่อยฮ่าฮ่า เปิดโซน่าไปหนึ่งทีแล้วเหมือนข้างหลังจะมีลูกมันนะ โอ้ยโอ้ยมันสู้มือเหรอ สู้มือเหรอ ฮะฮะ สู้กลับนะบอกเลยนะ ไม่ปล่อยให้รอดนะ งำ โอเคไป mission ถัดไปเลย มันจะให้ตรงไปเลยนะ มันจะเลยอะไรมาสักอย่างโอเคนั่นไงเจอละแผ่นป้าย คุณลงน้ำก่อน เหมือนเราจะได้ละหนึ่งแผ่น อ๋อแต่ละที่มันจะมีบอสเหรอเราต้องจัดการบอสเพื่อปลดล็อกใช่ไหม หรือเปล่าวะ ไอ้ตรง mark เหลืองนะมันคืออะไรก่อนในแผนที่อ่ะ นี่ไง อะไรอ่ะชนเผ่าเหรอ
I have one of those new pop-up tub stoppers at home.
มัน จะเป็นรูอะไรสัก
Let me tell you, those things are just a magnet for hair and debris.
อย่าง โอเคเหมือนเราจะต้องไปกำจัดบอสแต่ละตัวละ โอเควันนี้ก็ น่าจะ ประมาณนี้ไปก่อนแหละสำหรับคนที่ชอบโปรเจกต์ของนี้นะ MANEATER ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะถ้ามีคนชอบเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่ออีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ไปละเจอกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.